มาต่อครับในส่วนของ เขตอำนาจศาลของกรณีคำฟ้องเนาะนะครับ เขตอำนาจศาลกรณีคำฟ้องนะครับในส่วนของคดีมีข้อพิพาทเนาะนะครับมี3มาตราเนาะนะครับขอทวนนิดนึงเนาะมี3มาตราที่เขียนเกี่ยวกับเขตอำนาจศาลกรณีคำฟ้องก็คือมาตรา4วงเล็บ1ซึ่งเป็นหลักทั่วไปแล้วก็มีข้อยกเว้นอยู่2มาตราครับก็คือ4ทวิแล้วก็4ตรีนะครับ ซึ่งในส่วนของ4วงเล็บ1ที่เป็นหลักทั่วไปของเขตอำนาจศาลกรณีคำฟ้องเนี่ย สามารถฟ้องได้2ศาลครับตามมาตรา4วงเล็บ1ก็คือ1ภูมิลำเนาของจำเลยนะครับ และ2ครับ สถานที่ที่มูลคดีเกิด มูลคดีเกิดอยู่ในเขตศาลใดเราก็มีสิทธิ์นำคดีไปฟ้องที่ศาลดังกล่าว ซึ่ง ในส่วนของศาลที่มูลคดีเกิด เราคุยกันไปใน2ส่วนแล้วครับก็คือ1เคสละเมิด2กรณีกฎหมายครอบครัว เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับ คือเขตอำนาจศาล กรณีมูลคดีเกิด ของสัญญา ถ้าเราฟ้องคดีเกี่ยวกับสัญญามูลคดีเกิดที่ใด ในเบื้องต้นครับ กรณีสัญญามูลคดีเกิดกรณีสัญญาคือที่ไหนก็คือที่ที่ทำสัญญานั่นแหละ สัญญาที่เราจะฟ้องเขา เกิดขึ้นหรือว่าทำที่ใด เราก็มีสิทธิ์นำคดีไปฟ้องที่ศาลนั้นครับเพราะเป็นศาลที่มูลคดีเกิด ในเบื้องต้นนะครับกรณีเคสสัญญาสัญญาเกิดขึ้นที่ใดหรือทำกันที่ใด ถือว่ามูลคดีเกิดที่นั่นครับโอเคครับถ้าคู่สัญญาอยู่ต่อหน้ากันอันนี้ไม่มีปัญหา ถ้าคู่สัญญาอยู่ต่อหน้ากันตกลงทำสัญญากันตกลงที่ไหนสัญญาเกิดที่นั่นและมูลคดีก็เกิดที่นั่น ในกรณีที่การตกลงทำสัญญานะครับ ที่คู่สัญญาอยู่ต่อหน้าเนี่ยกฎหมายยังตีความขยายไปถึงนะครับ การตกลงทำสัญญาทางโทรศัพท์ หรือว่าวิดีโอคอล ที่เราสามารถตอบโต้ได้ทันทีครับ ในกรณีที่ เราตกลงทำสัญญากันถ้าเราอยู่คนละที่ก็จริงแต่ เราทำสัญญาผ่านโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลที่ เราตอบโต้ได้ทันที และมีการตกลงทำสัญญากัน คำถามคือแล้วเคสเนี้ย มูลคดีเกิดที่ไหน การที่ตกลงทำสัญญาทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอล แล้วก็มีการตกลงทำสัญญากัน ถือว่ามูลคดีเกิดที่ไหนในกรณีนี้ กฎหมายบอกว่า ก็ทั้งสองที่ครับ ศาลเขาตีความว่าก็ทั้งสองที่ครับ ที่ที่เราอยู่ที่ที่เราตอบโต้กันทางโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอล ถือว่าทั้งสองที่เป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับที่ที่เราทำสัญญากัน ย้ำนะครับ ถ้าเราอยู่ต่อหน้าอันนี้ไม่มีปัญหาครับตกลงที่ไหนมูลคดีเกิดที่นั่นแต่ถ้าอยู่คนละที่ก็จริงแต่ เราทำสัญญาทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลที่เราตอบโต้ได้ทันทีอันนี้ถือว่าทั้งสองที่ที่เราอยู่เป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิด เคสต่อมาครับ แต่ถ้าเราทำสัญญา ในกรณีที่เราอยู่ห่างกัน เช่น <laughs> อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะ ก็ไล่มาตั้งแต่ใช้นกพิราบเนาะ อยู่คนละที่กันอยากจะทำสัญญากันก็ส่งข้อเสนอทางนกพิราบ พัฒนาต่อมาครับทางจดหมายทางแฟกซ์ ทาง inbox ทาง อีเมล อาจารย์เคสเนี้ยมันต่างกับการทำสัญญาทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลยังไง ทำสัญญาทาง inbox พิมพ์ข้อความส่งหากัน หรือทางอีเมล มันต่างจากโทรศัพท์กับวิดีโอคอลยังไง ถ้าเป็นโทรศัพท์กับวิดีโอคอลอันนี้ เราสามารถตอบโต้ได้ทันทีครับ จะตกลงทำสัญญากันไหมไอ้สองเคสเนี้ย โทรศัพท์กับวิดีโอคอลเราสามารถตอบโต้ได้ทันทีครับ แต่ การทำสัญญารูปแบบ ที่เรา อยู่ใน PowerPoint อยู่หน้านี้ มันเป็นเคสที่ไม่สามารถตอบโต้ได้ทันทีครับ เช่นเรา inbox หาเพื่อนเพื่อจะทำสัญญา เพื่อนไม่ได้ตอบโต้ทันทีเนี่ยบางทีเพื่อนก็ ไม่อ่านข้อความ ทิ้งไว้3 ชั่วโมงค่อยมาตอบ เคสนี้ถือว่าเราทำสัญญาโดยที่เราอยู่ห่างกัน หรือเรา ส่งอีเมลเพื่อขอทำสัญญา อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ตอบทันทีครับเพราะบางทีเขาไม่ได้อ่านอีเมล วันต่อมาเขาเพิ่งมาตอบอีเมล ไอ้เคสเนี้ย การที่เราทำสัญญาโดยที่เราไม่ได้ตอบโต้หรือโต้ตอบกันทันที สัญญามันเกิดที่ไหนอะ หลักกฎหมายบอกว่าสมมุติเราอยู่คนละที่ เราทำสัญญาโดยที่เราไม่ได้ตอบโต้กันทันที มันจะมีตัวละคร2ฝ่ายครับ1ผู้เสนอแล้วก็2ผู้สนอง ผู้เสนอก็คือคนที่อยากทำสัญญา สมมุติเราจะอยากทำสัญญากับเพื่อนเราเป็นคนเสนอครับ และฝั่งตรงข้าม จะเรียกว่าผู้สนอง ไอ้เคสเนี้ยถือว่าสัญญาเกิดเมื่อใดเมื่อเราส่งข้อเสนอไปยังฝั่งตรงข้ามแล้วและถ้าฝั่งตรงข้ามตอบตกลงส่งกลับมาหาเรา ถือว่าสัญญาเกิดแล้วครับ ถือว่าสัญญาเกิดเมื่อฝั่งตรงข้ามตอบตกลง การตอบตกลงก็คือคำสนองนะครับฝั่งตรงข้ามตอบตกลงกลับมาหาเรา เมื่อคำตอบตกลงส่งกลับมาหาเราถือว่าสัญญาเกิด ถือว่าสัญญาเกิดขึ้นแล้ว ถือว่าสัญญาเกิดขึ้นแล้วนะครับ ดังนั้น ถ้าเป็นกรณีที่เราอยู่คนละที่ และวิธีการทำสัญญาของเราไม่ได้เป็นการตอบโต้กันทันที เช่นส่งจดหมาย เช่นส่งอีเมล เช่นส่ง inbox ไม่ได้ตอบโต้กันทันทีครับ เคสเนี้ยถือว่าสัญญาเกิดเมื่อ คำตอบตกลงกลับมาหาคนที่เป็นผู้เสนอ คนที่อยากทำสัญญา เช่น สมมติมีคู่สัญญาสองฝ่ายนะครับมีคนที่อยากนะครับ ทำสัญญาและก็มีฝั่งตรงข้ามสมมุติ มีคู่สัญญาสองฝ่ายครับคนหนึ่งอยู่ตากคนหนึ่งอยู่ขอนแก่น คนที่อยู่ตากครับ ส่งนะครับจดหมายหรือส่งอีเมลไปถามว่าจะขายรถในราคา 30,000 จะเอาไหม คนที่อยากทำสัญญาครับอยู่ที่ตากบอกว่าจะขายรถให้นะครับชินจังนะครับแกขี่หมามาบ่อยแล้วอยากขี่รถไหมเดี๋ยวขายรถให้ในราคา 30,000 สมมุติ ชินจังบอกว่าโอเคตอบตกลง ชินจังก็นะครับส่งคำสนองครับกลับมาที่ตาก คำถามคือ ถือว่าสัญญาเกิดที่ไหน สัญญาเกิดเมื่อคำตอบตกลงกลับมาถึงผู้เสนอ เมื่อคำตอบตกลงจากขอนแก่น ส่งมายังผู้เสนอที่ตากสัญญาเกิดขึ้นที่ตากครับ สัญญาเกิดขึ้นที่ตากครับ สัญญาเกิดขึ้นที่ตากเนาะ ดังนั้น เมื่อสัญญาเกิดขึ้นที่ตาก สมมุตินะครับมีการผิดสัญญากัน ก็ฟ้องที่ตากได้ ก็ฟ้องที่ตากได้เช่นอะไร ชินจังได้ตังค์แล้วไม่จ่ายค่ารถ สมมุตินะครับไม่ยอมจ่ายค่ารถก็ฟ้องที่ตากได้ครับเพราะถือว่าสัญญาซื้อขายรถเกิดขึ้นที่ตากนะครับ คำถามคือ มีการส่งมอบรถไปที่แพร่ ตกลงทำสัญญาเรียบร้อยแล้วสัญญาเกิดขึ้นที่ตากเนาะเคสเนี้ย สมมุติส่งมอบรถตกลงทำสัญญากันครับว่าส่งมอบรถไปที่แพร่ และผู้ซื้อไม่ยอมชำระราคา ฟ้องได้ที่ไหนบ้าง ฟ้องได้ที่ไหนบ้าง ผู้ซื้อไม่ชำระราคาก็คือไอ้เนี้ยไอ้คนเนี้ยไม่ชำระราคา ฟ้องได้ที่ไหนบ้าง ในกรณีนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปดูมาตรา4วงเล็บ1ครับ4วงเล็บ1ฟ้องได้2ศาลก็คือ1ภูมิลำเนาของจำเลย จำเลยคือใครจำเลยคือคนซื้อ ภูมิลำเนาอยู่ที่ขอนแก่น ฟ้องได้ที่ขอนแก่น ศาลที่1